ครับสละเวลามาช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเข็มอานันทมหิดลของเราครับและร่วมรณรงค์รับบริจาคในปีนี้กันครับ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณขวัญอุสามณีไวยทยานนท์ค่ะ ก๊อฟพิชยะ คุณก๊อฟพิชยะนิมิตไพศาลกุล คุณกรีนอัศราพรสิริวัฒนกุล กรรณ สวัสดิวัตน์ ณ อยุธยา คุณน้ำตาลชลินี
คุณหมิงอริน เจพี่อ้อยนภาพรไตรวิทย์วรีกุลครับ คุณชารีชับปุยครับ และคุณอั๋นภูวนาถชุมศรีครับเรียนเชิญขึ้นบนเวทีเลยครับ ขอเรียนเชิญนั่งครับ
เรียนเชิญนั่งได้เลยค่ะ
ขอเชิญเรียนเชิญคุณก้าวจิรายุแล้วก็คุณอ้อวนีนะครับแล้วก็คุณน้ำตาลครับ
นอกจากทุกท่านเหล่านี้แล้วนะคะยังมีศิลปินดาราระดับซุปตาร์อีกหลายท่านนะคะอาทิคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อคุณมาช่าวัฒนพานิชคุณเวียศุกลวัฒน์คณารศคุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์คุณนัทมีเรียคุณเปาวลีพรพิมลดีเจพุทธพุทธิชัยรวมทั้งแม่โบและน้องมะลิและอีกหลายๆท่านนะคะที่มีจิตอาสาร่วมรณรงค์การรับบริจาคเข็มวันอานันทมหิดลแต่ไม่สามารถมาร่วมงานในวันนี้ได้ค่ะ
หลายโอกาสนะครับทุกท่านจะเห็นว่าศิลปินดารานักแสดงก็จะร่วมทำจิตอาสาช่วยรวมตัวกันเพื่อรับบริจาคเพื่อสังคมอย่างนี้เรื่อยๆไปนะครับแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีงามเพื่อสังคมก็แสดงให้เห็นถึงน้ำใจยิ่งใหญ่ที่ทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้ครับ
ขอเริ่มที่คุณขวัญอุสามณีนะคะ นั่งเลยค่ะ
ขออนุญาตนั่งด้วยนะฮะ
ขอเริ่มที่คุณขวัญอุสามณีแล้วก็คุณก๊อฟนะคะว่านอกจากกิจกรรมเข็มวันอานันทมหิดลนี้แล้วกิจกรรมแบบไหนที่ก่อให้เกิดการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นปกติคือเราทั้งสองคนก็ชอบไปทำบุญอยู่แล้วครับก็คิดว่าการที่ไปทำบุญก็ การบริจาคหรือไปช่วยเหลือเด็กอะไรเงี้ยครับที่ยากไร้อะไรเงี้ยครับก็ มันเหมือนเป็นกิจกรรมที่เราให้เขาโดยที่เราไม่ได้หวัง โหลโหล เป็นกิจกรรมที่ให้เขาโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่
ขออภัยครับผิดพลาด
มีปัญหานิดนึงนะครับ <laughs> เหมือนกับว่าเราทำให้เขาโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำด้วยใจอะไรเงี้ยครับแล้วคือเราคิดว่าการที่เราทำดีแบบนี้แล้วคนอื่นเห็นเราทำอะไรดีๆแบบนี้เขาก็อยากจะทำบ้าง เป็นพลังอย่างหนึ่งที่ ยิ่งใหญ่นะผมว่าการที่เราทำให้คนหลายๆคนทำในสิ่งที่ดีตามเราแล้วเราเป็นคนเผยแพร่มันออกไปอะไรเงี้ยครับก็ ดีแล้วก็โครงการนี้เองก็เป็นโครงการที่เข็มวันอานันทมหิดลนะครับก็เป็นโครงการที่เสริมสร้างให้คน รู้จักการให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับก็ ดีมากๆเลยครับ
แล้วก็คือเหมือนเรารู้สึกว่าตอนนี้คนในสังคมปัจจุบันนะคะเราต้องเหมือนมีการสนับสนุนกันในการทำดีหรือว่าในเรื่องของการให้มากยิ่งขึ้นซึ่งการให้เนี่ยก็มันไม่ใช่สิ่งที่มากมายเกินตัวเราเราให้ในสิ่งที่เราพอจะทำได้ซึ่งคนหนึ่งได้ทำแล้วเราบอกต่อคนที่สองได้ทำการให้มันก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ เราสามารถส่งไปให้อีกคนหนึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยเราผู้ให้ทุกคนนะคะมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เสมอค่ะ
ผมขอบคุณนะครับ เราต่อไปขอถามเป็นพี่กรรณบ้างครับ กรรณครับ ในการทำความดีแล้วก็ประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ยพี่กรรณมีวิธีแสดงออกหรือว่าปฏิบัติตัวเอง
ก็ในฐานะที่ผมได้มีโอกาสทำงานตรงนี้นะฮะก็รู้สึกว่าการที่เรา เป็นกระบอกเสียงในการที่เราจะช่วยแชร์ช่วยว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมัน สามารถทำให้คนเราเนี่ยรู้ข่าวหรือประชาสัมพันธ์อะไรได้ง่าย เพราะฉะนั้นในการที่กรรณได้มีโอกาสทำงานตรงนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วยแชร์ช่วยประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆอย่างเช่นโครงการของกรรณเนี่ยครับ ก็ ช่วยได้ในสิ่งที่เรา ช่วยเพราะว่า ในที่สุดแล้วอะฮะ เราก็ ทำได้แค่ช่วยเท่าที่เราโอเคเท่าที่เราช่วยได้จริงๆนะครับ มือด้วยครับผม
ค่ะค่ะขอถามคุณก้าวจิรายุนะคะมีเหตุการณ์สิ่งไหนในชีวิตของคุณก้าวที่รู้สึกประทับใจกับคำว่าให้ค่ะ
ครับก็คือจริงๆส่วนตัวผมก็ทำงานเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงเงี้ยคือส่วนใหญ่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจเวลาที่ผมได้ทำก็คือ อย่างเช่นง่ายๆก็ เวลาเราอยู่ในวงการบันเทิงเราสร้างความบันเทิงใช่ไหมครับเราให้ รอยยิ้มให้เสียงหัวเราะไปอย่างเงี้ยแล้วก็พอคนที่เขาดูเราอยู่หรือว่า เขาได้รับมันแล้วเขามีความสุขเหมือนกันอะไรเงี้ย ไอ้สิ่งที่เราให้เขาไปนั่นแหละครับมันก็เหมือนให้ย้อนกลับมาสู่ตัวเราเองเหมือนกันแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีเงี้ยครับมันเป็นเนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งที่ผมประทับใจก็คือแบบ บางทีการให้มันเราไม่ได้คิดว่าแบบเราจะได้หวังอะไรตอบแทนแต่ว่าแค่รอยยิ้มแค่เสียงหัวเราะแค่ความสุขเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งตอบแทนที่ เพียงพอมากๆแล้วสำหรับผมแล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนคิดซะว่าแบบ เราเองก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน อย่าไปแบบ คืออย่าไปคิดว่าตัวเองต้องให้เยอะด้วยมันบางทีก็แค่เราเอาที่เราไหวนะครับแค่นั้นก็พอแล้วครับ ครับ
ผมต่อไปนะครับถัดไปใกล้ๆกันผมขอถามพี่น้ำตาลชลิตาแล้วกันครับ สำหรับพี่น้ำตาลอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับในการทำความดีเพื่อตอบแทนสังคมอะครับ
ค่ะก็ สำหรับตาลเนาะตาลก็มีครอบครัวค่ะที่เป็นจุดเล็กๆเลยที่เริ่มจากการทำความดีก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นแบบอย่างให้ตั้งแต่เด็กค่ะก็คือครอบครัวตาลก็ไม่ได้แบบร่ำรวยตั้งแต่แรกใช่ไหมคะก็จะมีการดิ้นรนชีวิตมาตลอดแล้วก็สู้ชีวิตตลอดคุณพ่อคุณแม่ก็จะสอนว่าถ้าเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนหรือว่าอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยเหลือใครได้ก็อยากจะทำตรงนั้นค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตาล แบบว่าอยากจะทำความดีค่ะ
เสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ มาที่นางเอกสาวคนสวยของเรานะคะ น้องกรีนอัษฎาพรบ้างค่ะคำว่าน้ำใจสร้างกุศลค่ะ คุณกรีนคิดว่าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างค่ะ
ก็จริงๆคำว่าน้ำใจสามารถสร้างได้ทุกวันอยู่แล้วค่ะน้ำใจสร้างกุศลคำก็บอกอยู่แล้วว่าวันนี้เรามีน้ำใจแล้วเราแบ่งปันให้มันก็จะสร้างกุศลให้กับทุกๆคนที่เราแบ่งปันให้แต่สามารถใช้กับในชีวิตประจำวันได้ไหมใช้ได้อยู่แล้วทุกๆวันชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้างทุกๆวันที่เราให้เราแบ่งปันนี่ก็คือน้ำใจแล้วค่ะแต่ถ้าวันนี้มีโครงการที่ดีเราสามารถที่จะแบ่งปันได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เพียงแค่เราทำที่ตามกำลังทรัพย์เราไหว แต่ทุกๆคนร่วมกันทำก็เหมือนอย่างที่พี่กรรณบอกเลยพี่ก๊อฟบอกอย่างที่พี่ขวัญบอกว่าแค่หนึ่งกระบอกเสียงหนึ่งคนเราเป็นนักแสดงหนึ่งคนสามารถเผยแพร่เป็นหนึ่งกระบอกเสียงเป็นอีกหลายๆคนถ้าทำ เห็นเราทำแล้วเราเป็นแบบอย่างแล้วเขาทำตามอีก60ล้านคนทำตามหลายๆคนที่เขากำลังรอความช่วยเหลืออยู่ก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งเขายังเป็นครอบครัวคนไทยอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาที่นักฟุตบอลสุดหล่อขวัญใจชาวไทยนะคะ คุณชาลีชะปุยค่ะ การเข้าร่วมกิจกรรมนี้สร้างประโยชน์อย่างไรให้กับสังคมบ้าง What are your thoughts toward being part of this program to help our society?
So first of all, I have to say it's the first time for me, and Everyone know I'm a sporter, so I think we are all idols, and it's good to give something back and in different ways. So I'm really proud and happy to be a part of this charity, and I think it's a good way to give something back.
ก็ขอบคุณมากๆค่ะ การที่เราได้เป็นขวัญใจนะคะก็ได้คืนอะไรให้กับสังคมบ้างมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็รู้สึกประทับใจมากที่ได้ร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
ครับผมลำดับต่อไปขอถามเป็นคู่พิธีกรสุดฮอตจาก Club Friday ครับแต่ว่าวันนี้นั่งขั้นพี่ชาริวเลยนะฮะเนี่ย
อันนี้นี่ไม่ใช่พี่ชอตใช่ไหม โอเคโอเค
ครับผมก็ดีเจพี่อ้อยกับพี่อ่านภูวนาถนะครับผมขอถามพี่ทั้งสองคนเลยแล้วกันนะครับว่าพี่คิดอย่างไรกับคำว่าปิดทองหลังพระครับ
คือจริงๆแล้วถ้าทองมีประโยชน์ปิดตรงไหนก็มีความสุขค่ะ แล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่าพวกเรายินดีนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ารายการที่เราจัดอยู่ก็เป็นรายการของการเป็นผู้ให้ อีกส่วนหนึ่งคือเป็นคนที่เติบโตมาจากครอบครัวที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง แล้วเมื่อกี้เท่าที่ดู VTR ค่ะ เข้าใจที่สุดเวลาคนที่เรารักป่วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้ จะให้มากให้น้อย เราต่อชีวิตคนป่วย และเราต่อลมหายใจของคนที่รักคนป่วยคนนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่รู้สึกมาอย่างสม่ำเสมอคือ การให้ตัวเองได้คือเรื่องปกติ การให้คนอื่นได้คือความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากชวนหลายๆคนมาเป็นผู้ให้ด้วยกันค่ะ
ครับ ก็ จริงๆก็ผมคิดว่าทั้งหมดก็คงจะอยู่บนพื้นฐานของความตั้งใจเดียวกันนะฮะแล้วผมว่าเราทุกคนก็คงต่างเคยมีความสุขหรือได้รับรู้ถึงความพิเศษจากการเป็นผู้ให้อยู่แล้วคือพ่อผมเองอยู่ก็ตอนป่วยก็อยู่โรงพยาบาลนี้นะครับแล้วก็ป่วยหนักมากด้วยนะฮะอยู่ ICU นั่งรถมาเราก็รู้สึกว่าแบบตายแล้วมันกลับเข้ามาในบรรยากาศซึ่งในตอนนั้นเราก็จำความรู้สึกทั้งหมดได้เป็นอย่างดีว่ามันเป็นอย่างไร นะครับส่วนเรื่องของปิดทองหลังพระเนี่ยนะครับผมว่า คือ จริงๆมันก็คงจะยัง มีคนที่อยากปิดทองหน้าพระอยู่บ้าง <laughs> แต่ผมคิดว่าจะปิดตรงไหนขอให้ปิดเถอะ มันดีกว่ายืนอยู่เฉยๆแล้วไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการให้คือ ให้ไปสุขใจคือได้คืนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันคงไม่ได้แปลว่าต้องให้แล้วแบบ เอามาดูฉันหน่อยสิหรือว่าเดี๋ยวฉันจะเซลฟี่ตอนฉันให้นะอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะผมว่า มันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเราครั้งจะบอกว่าให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทนต่อให้ไม่ได้หวังผมเชื่อว่าที่สุดมันก็ได้นะครับทางตรงหรือทางอ้อมหรืออย่างน้อยที่สำคัญก็น่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นอยากจะให้ตามเวลาที่เรารู้สึกดีมากๆเราจะรู้สึกอยากให้ นะครับก็ พวกเราอาจจะ เสียงดังกว่าคนอื่นนิดนึงมีไมค์มีจอนะครับแต่ว่าจริงๆพวกเราทุกคนในยุคนี้เรามีสื่อของตัวเองกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆต่อให้ไม่ใช่แค่พวกเราผมว่าถ้าเราทุกคนพูดพร้อมๆกันเราก็ให้พร้อมๆกันมันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอน
ขอบคุณมากนะครับ ครับผมตอนนี้ผมยังมีแขกรับเชิญอีกท่านนะครับเพิ่งตามมาเมื่อกี้ครับขอเรียนเชิญอดีตนางสาวไทยประจำปี 2546 คุณหมิงอารินมาศขึ้นมาบนเวทีเลยครับผม เชิญนั่งครับ ครับผมก็ คุณหมิงพูดขึ้นมาผมก็เตรียมคำถามมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยว
ถามขอถามเลย
ก่อนอื่นต้องขอกราบขอโทษนะคะผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะคะพอดีต้องออกตัวก่อนจริงๆเราจะต้องไปแอดมิทที่โรงพยาบาลแต่ว่ามางานนี้ก่อนต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะขอโทษนะคะ
ขอถามคุณหมิงเลยแล้วกันนะครับก็เคยมีใครหรือว่าบุคคลไหนสำหรับคุณหมิงบ้างไหมครับที่ทำให้คุณหมิงรู้สึกว่าน้ำใจที่ให้ต่อเราเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆเลยครับในประสบการณ์คุณหมิง
สำหรับตัวหมิงเองนะคะหมิงว่าในทุกๆวันเนี่ยเราก็จะพบเจอคนที่เราให้น้ำใจให้แก่กันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวเรื่องของการทำงานนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วก็มาเห็นงานในวันนี้เนี่ยหมิงต้องพูดถึงเวลาหมิงเจ็บป่วยอะค่ะคืออย่างหมิงเคยมีอาการที่หมิงเคยเป็นโรคตับอ่อนอักเสบอะนะคะแล้วก็ตอนนั้นท้อมากเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นหยุดงานก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเรามีคนรู้ว่าเราไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้น้ำใจจากหลายคนอย่างเช่นมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือว่าแค่โทรมาให้กำลังใจหรืออะไรเงี้ยค่ะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราเจ็บป่วยหรือว่าการที่เราไม่แข็งแรงพออะไรเงี้ยแค่น้ำใจเล็กๆน้อยๆของคนใกล้ตัวหรือว่าบางทีเนี่ยจริงๆแล้วบางคนหมิงไม่รู้จักด้วยซ้ำ LINE เข้ามาหา Instagram เข้ามาหามันมีพลังมากเลยสำหรับคำว่าน้ำใจนิดๆหน่อยๆที่หลายๆคนให้มานะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆแต่อย่างที่บอกว่าน้ำใจเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้ทุกวันนะคะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราหยิบยื่นให้กันเรายิ้มให้กันเรา มองหน้ากันให้กำลังใจกันมันก็คือน้ำใจที่แต่ละคนให้ความหวังดีต่อกันนะคะ
ขอบคุณพี่หมิงมากๆค่ะ ก็ ฟังการสัมภาษณ์ในครั้งนี้เราก็รู้สึกประทับใจมากๆนะคะในงานนี้มีแต่คำว่าให้จริงๆเลย และนี่คือข้อคิดแล้วก็เรื่องราวดีๆจากซุปตาจิตอาสาที่เสียสละมาร่วมงานรณรงค์ของเราในวันนี้นะคะยังไงต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ และขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีค่ะขึ้นถ่ายรูปบนเวทีร่วมกับศิลปินทั้ง9ท่านค่ะ
เชิญศิลปินถ่ายรูปกับท่านคณะ